โอ้โหท่าโยนอะไรเนี่ยอ้วน ขณะนี้ปลาได้กินเหยื่อ เป็นไงบ้างครับปลาเยอะไหมเอ่ย
ปลาเยอะ
เยอะขนาดไหน
เอาอาหารมาให้ เยอะมาก
ไหนลองโชว์ท่าโยนใหม่ดิ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถุงพลาสติกหล่น
ท่าโยนอ่ะเดี๋ยวดูท่าโยนของเธอ ชีโยนวื้อ โอ้โหพระเจ้าให้อาหารปลาแบบนี้
ระวังไปทั้งตัว
ไม่น่าเชื่อเลย
เหลืออีกสองถุงเองนะ มันจะอิ่มไหม มันจะอิ่มไหม
มันจะอิ่มหนูว่าให้อย่างนี้มันคงแย่งกันตายแน่ โอ้โห โอ้โหเป็นสาย ปลาเยอะมากครับ ทำให้เห็นว่าวัดนี้ปลาเยอะจริงๆโอ้โห การทำบุญครั้งนี้
ถุงสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร เรามาทำบุญที่วัดบางคลานหลวงพ่อเงิน ตอนนี้เรามากำลังให้อาหารปลาอยู่ ดูชีแกให้อาหารปลา ถูกหรือผิดวิธีลองวิใช้วิจารณญาณ <laughs> ดูแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยว